ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ พ่อแม่พี่น้องต้องก๋านอยากจะได้ป๋าฮ้าป๋ากระดีครับ ไว้ใส่แก๋งเห็ดแก๋งหน่อครับ ใส่ต๋ำส้ม หรือว่าใส่แก๋งผักครับ วันนี้ป๋าฮ้าป๋ากระดีครับ มีโอกาสมาขายกั๋นเถิงหน้าบ้านแล้วครับ ต้องก๋านจะซื้อจะหาขอเจิญมาผ่อกั๋นได้ครับ ป๋าฮ้ากระดีครับ เป๋นฮ้าของสุโขทัยครับ ฮ้าสะอาดครับ บ่มีขี้เหื่อครับ เกิ่งโล 40 บาทครับ หรือว่าจะเป๋นป๋าฮ้าแบบสับแบบลาบแล้วก็มีครับ บรรจุกระป๋องมาหื้อเรียบร้อยแล้วครับ สะดวกสบายครับ ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีป๋าทูเค็ม ป๋าทูหอมครับ ป๋าทูเค็มมาใหม่ๆ แล้วครับ สามตั๋ว 20 บาทครับ ป๋าทูหอมก็มีครับ แพ็คใหญ่ก็ 40 50 บาทครับ มาใหม่ๆ ครับ ป๋าทูเค็ม ป๋าทูหอมครับ ป๋ากระดีครับ ป๋าฮ้าป๋ากระดี ฮ้าสุโขทัยครับ มากั๋นแล้วครับ ครับ ยังมีป๋าแห้งครับ ป๋าแห้ง ป๋าสร้อย ป๋าแห้ง ป๋าแต๊ะครับ ป๋ากระบอกแห้ง ป๋าแห้ง ป๋าสวายก็มีครับ ครับ มีพริกป่น พริกแห้ง หอม กระเทียมครับ กะปิ น้ำป๋า ไข่ไก่ครับ หมูยอครับ ครับ ผักสด ผักละก็มีครับ มัดละ 10 บาท มัดใหญ่ๆ แล้วครับ เก็บมาใหม่ๆ ครับ ครับ ต้องก๋านจะซื้อจะหามาผ่อกั๋นได้ครับ พริกป่น พริกแห้ง หอม กระเทียม กะปิ น้ำป๋า ไข่ไก่ครับ หมูยอครับ ครับ น้ำมันพืชก็มีครับ น้ำมันพืช กะทิกล่องครับ วุ้นเส้นก็มีครับ ต้องก๋านจะซื้อจะหามาผ่อกั๋นได้ครับ มีกั๋นหลายอย่างครับ หรือว่าจะเป๋นป๋าฮ้าแบบน้ำแบบขวดก็มีครับ มีกั๋นหลายก๋าหลายยี่ห้อครับ ต้องก๋านจะซื้อจะหามาผ่อกั๋นได้ครับ ป๋าฮ้าป๋ากระดีครับ ฮ้าสุโขทัยครับ มากั๋นแล้วครับ ป๋าทูเค็ม ป๋าทูหอม ป๋าแห้งครับ พริกป่น พริกแห้ง หอม กระเทียมครับ กะปิ น้ำป๋าครับ หมูยอครับ ไข่ไก่ครับ ผักละผักสดก็มีครับ เก็บมาใหม่ๆ ครับ มัดละ 10 บาท 10 บาทครับ